ครับสำหรับเมนูที่สี่นี้นะครับก็เป็นเมนูข่าวสารและโปรโมชั่นต่างๆนะครับท่านสามารถที่เข้าไปดูนะครับโปรโมชั่นของบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นท่องเที่ยวหรือว่าโปรโมชั่นประจำเดือนนะครับแล้วก็ ด้านขวาเนี่ยนะครับก็จะมีลิงก์เว็บไซต์นะครับของบริษัทนะครับว่าจะเป็นลิงก์เว็บไซต์ของบริษัทเอเชียนไลฟ์นะครับเว็บไซต์ของศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยนะครับเว็บไซต์ Operation Bim นะครับเว็บไซต์ Bim ร้อยนะครับหรือว่าเว็บไซต์บริษัทเอเชียนไฟโตซูคอนมหาชนหรือว่าแอปโก้เนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะคลิกลิงก์เข้าไปดูว่าโอเคนะครับบริษัทเอเชียนไลฟ์เนี่ยนะครับมีเว็บไซต์อะไรบ้างแล้วก็บริษัทแม่เอเชียนไลฟ์รวมทั้งเว็บไซต์ศูนย์วิจัยพัฒนามังคุดไทยเว็บไซต์ Bim ร้อยคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับนอกจากนั้นนะฮะก็ยังมีเมนูลัดนะครับในการคลิกเข้าไปดูคลิปวิดีโอต่างๆนะครับส่วนด้านล่างสุดนะฮะก็จะเป็น บอกนะฮะบอกว่า ในเรื่องของ การทำธุรกิจเนี่ยนะครับเราจะมีขั้นตอนในการศึกษาตรงนี้ยังไงนะครับอย่างเช่นเข้าไปศึกษาเมนูต่างๆนะครับแล้วก็เข้าไปกรอกนะเมื่อศึกษาเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปกรอกใบสมัครในเมนูที่สองนะครับแล้วก็สั่งซื้อสินค้าในเมนูที่สามนะครับเสร็จแล้วก็แจ้งโอนเงินในเมนูที่สี่นะครับโอนเงินหรือว่าโทรหาที่ปรึกษาทางธุรกิจนะฮะหรือว่าโทรหาผู้รายการสมัครก็ได้นะครับนะฮะแล้วก็ ท่านก็จะได้รับสินค้านะครับที่ท่านสั่งซื้อเข้ามาเนี่ยนะครับ นะถ้าถึงเจ็ดวันแล้วไม่ได้สินค้ายังไงก็โทรหาผู้รายการสมัครหรือว่าที่ปรึกษาทางธุรกิจได้นะครับ